สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการสั่งของในแอป Taobao กันค่ะอ่ะ เรามาดูวิธีการแรกกันเลยนะคะ เริ่มจากเพื่อนๆเนี่ยโหลดแอปค่ะ เข้าไปที่ App Store นะคะ ถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็จะเป็น App Store ถ้าเป็น Android นะคะ ก็จะเป็น Google Play Store นะคะอ่ะเราก็คลิกเข้าไป หลังจากนั้นให้พิมพ์ Taobao ค่ะ เพื่อนๆเลือกอันที่เป็นสีส้มนะคะ แอปสีส้มเนี่ยค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย พอโหลดแอปเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเปิดได้เลยนะคะ คลิกตรงสีส้ม และกดปิดไปเลยนะคะ อ่ะเราก็เข้ามาในแอป Taobao เรียบร้อยแล้วอ่ะเริ่มแรกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะ search หาสินค้าเนี่ยนะคะ มีด้วยกันอยู่สองแบบค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือจากการที่อ่าถ่ายรูปนะคะ หรือนำเข้ารูปภาพนั่นเองค่ะ และสองนะคะ ก็คือการพิมพ์ข้อความค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มอันแรกกันเลยนะคะ ก็คือการถ่ายรูปค่ะ สมมุติว่าเราจะถ่ายเมาส์นะคะ ก็กดถ่ายได้เลย อันนี้นะคะก็จะขึ้นหน้าร้านที่ขายสินค้า แบบที่สองนะคะ ก็คือการใส่ข้อความเพื่อที่จะเสิร์ชหาสินค้านั้นนะคะ โดยการที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเอาไปแปลได้ใน Google Translate ค่ะ แบบที่สองนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เพจนะคะในกลุ่มของ Facecebook เนี่ยชื่อว่า pre-order ทุกอย่างบนโลกใบนี้ by by Goggag นะคะ เราก็จะลงคำศัพท์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ก๊อปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาวางตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ เราลองมาทำกันเลยนะคะ อันนี้เราจะเสิร์ชเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงค่ะ ก็จะขึ้นหน้าร้านมาให้เราเนี่ยได้เลือกมากมายเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆคลิกตรงทางซ้ายสุดค่ะ แล้วเลือกอันที่สองค่ะ เลือกอันที่สองนะคะ ก็คือหน้าร้านที่ไว้ใจได้ค่ะ เพื่อนๆก็คลิกอันที่สองได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นหน้าร้านนะคะ ที่ไว้ใจได้เชื่อถือได้นะคะ อันนี้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะสั่งซื้อกับร้านค้าพวกนี้ได้นะคะ ต่อมาเลยก็คือตรงกลางค่ะ ตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็คือสินค้าที่มีจำนวนหรือว่ายอดสั่งซื้อที่เยอะนะคะ และเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะมีสีแดงๆค่ะ สีแดงเนี่ยแหละค่ะ ก็คือหน้าร้านที่ไว้ใจได้ค่ะ สมมุติว่าเราจะสั่งเสื้อนะคะจากร้านนี้เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ อ่ะพอเพื่อนๆเปิดหน้านี้ขึ้นมาแล้วนะคะก็จะ มีราคาขึ้นค่ะราคาเนี่ย อันนี้นะคะจาก ยี่สิบห้า หยวนนะคะ เหลือโปรโมชั่นตอนนี้เนี่ย เหลือ เก้าจุดเก้า ค่ะ เก้าจุดเก้า หยวน ถ้าเพื่อนๆสั่งในเวลาที่เขากำหนดเนี่ยนะคะก็จะได้ราคาโปรโมชั่นนี้ไปค่ะแต่ถ้าเกินเวลาที่เขากำหนดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ราคาที่เป็นปกตินะคะพอเราเลื่อนลงมาค่ะ อ่ะแล้วใน ค่าส่งนะคะก็คือค่าส่งเนี่ย สามารถที่จะกดเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเป็นสมาชิกแล้วนะคะก็จะสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะคะว่าค่าส่งเนี่ยราคาเท่าไหร่ อ่ะต่อมานะคะจะเป็นรีวิวค่ะรีวิวเนี่ยสามารถดูจำนวนได้เลยนะคะรีวิวอันนี้คือ สามหมื่น กว่ารีวิวนะคะเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเข้าไปนะคะเพื่อนๆก็จะเจอรีวิวจากลูกค้าค่ะที่ซื้อไปแล้วว่าตรงปกหรือเปล่านะคะ อ่ะพอเราดูรีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ กดมาหน้าเดิมค่ะอ่ะแล้วต่อมานะคะเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะก็จะมีรายละเอียดของสินค้านั้นนะคะ ในตัวอย่างเนี้ยเนี่ยอ่ะถ้าเราเนี่ยจะสั่งซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมคะก็จะมีรายละเอียดสินค้าของไซส์นะคะขนาดแล้วก็เป็นรูปภาพที่ ที่ทางร้านเนี่ยได้ถ่ายไว้นะคะอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะดูสีดูไซส์นะคะในขั้นตอนนี้เนี่ยมันยังกดเข้าไปดูไม่ได้ค่ะเพื่อนๆต้องสมัครก่อนนะคะเราก็เข้าไปเลยค่ะตรงสามจุดนะคะทางขวามือบนสุดเนี่ย กดเข้าไปเลยค่ะและเลือกสุดท้ายค่ะอันสุดท้ายเลย ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการสมัครค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกตรงสีส้มนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยกดเลือกเป็นตัว T บวกหกหกค่ะ เลื่อนไปตรงตัว T เลยนะคะ บวกหกหก หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆใส่เบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้สมัครค่ะและตัดศูนย์ข้างหน้าทิ้งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเช่นศูนย์เก้าเจ็ด ก็ตัดศูนย์ข้างหน้าทิ้งเลย หลังจากนั้นนะคะก็ให้กดสมัครได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยนะคะรหัสเนี่ยจะส่งมาในเครื่องโทรศัพท์ที่เราใช้สมัครค่ะหลังจากนั้นนะคะถ้ารหัสเนี่ยเข้ามาในข้อความแล้วก็กดกรอกได้เลยค่ะรหัส สุดท้ายนะคะที่เขาให้มาเนี่ย มีหกตัว เรียบร้อยแล้วค่ะนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการดูสีดูไซส์ได้นะคะ และก็ก๊อปลิงก์มาให้กับทาง shipping ได้ หลังจากนั้นนะคะ พอเพื่อนๆสมัครได้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูสีได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกสีดูสีได้นะคะ พอจะสั่งซื้อเนี่ย ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะก๊อปลิงก์นะคะ เพื่อที่จะทำการสั่งซื้อเนี่ย ให้เข้าไปตรงมุมขวาสุดนะคะ ที่เป็นสามจุด พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกอันสุดท้ายสุดค่ะ อันท้ายสุดนะคะ หลังจากนั้นให้คลิกทางซ้ายสุดค่ะ ที่เป็นสีขาว พอขึ้นตัวภาษาจีนแบบนี้นะคะ คือก๊อปลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรามากดวางในไลน์ได้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะบอกจำนวนที่จะสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ไซส์ แล้วก็สีค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ต้องการที่จะกลับไปสั่งสินค้ากับร้านเดิมเนี่ย ก็ให้เข้ามาหน้าTaobaoค่ะ แล้วกดตรงสีขาวนะคะ ตรงร้านนี้ ตรงสีขาว พอกดเข้ามานะคะ ก็จะเห็นสินค้าลายอื่นหรือแบบอื่นนะคะ ที่อยู่ในร้านเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะสั่งซื้อเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ทำแบบเดิมเลยค่ะ ทำการก๊อปลิงก์สินค้าที่อยากจะสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ